สวัสดีค่ะนะวันนี้ทนายยุ้ยนะคะไม่ได้มาคุยกฎหมาย แต่ว่าจะมาคุยเกี่ยวกับความงามนะคะสำหรับคนที่ ไม่อยากเป็นสิวนะคะ ปกติยุ้ยก็เป็นคนที่แบบไม่มีสิวอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดใบหน้า แต่วันนี้นี่แบบ อยากจะบอกจริงๆคือต้องออกตัวก่อนว่าไม่ได้มาขายสินค้านะคะ แต่ว่าจะมาแนะนำเพราะว่า มีรุ่นน้องที่เขาเป็นแพทย์แผนไทยนะคะแบบตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาซึ่ง เดิมทีเท่าที่ยุ้ยดูคือยุ้ยก็ไม่ได้สนใจหรอกเนาะผลิตภัณฑ์พวกนี้เพราะว่าโดยส่วนตัวเองนั่นคือเน้นล้างหน้าให้สะอาดก็พอ ซึ่งปกติจะล้างหน้าเนี่ยสามรอบด้วยกันนะคะ ก็คือใช้โฟมล้างหน้าทั่วๆไปที่ไม่ได้แบบผสมมอยเจอไรเซอร์เพราะว่าถ้าเราใช้มอยเจอไรเซอร์เนี่ยจะรู้สึกว่าเวลาล้างหน้าแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบติดตามหน้าใช่ไหมคะลื่นๆอะไรเงี้ยนั่นคือเราล้างหน้าไม่สะอาดยุ้ยก็เลยจะเน้นโฟมล้างหน้าที่ไม่มีมอยเจอไรเซอร์แล้วก็จะล้างเนี่ยสามรอบด้วยกันเพื่อให้แบบมันสะอาดจริงๆอ่ะเพราะปกติเนี่ยคนเราจะมีน้ำมันแถวๆนี้ค่อนข้างเยอะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้แบบเกิดสิวแต่ว่าวันนี้แบบอยากจะบอกต่อจริงๆต้องออกตัวก่อนว่าไม่ได้มาขายสินค้านะไม่ได้แบบเป็นตัวแทนนะคะแต่ว่ารู้สึกแบบ เฮ้ยตั้งแต่เกิดมาแบบอายุจะสี่สิบแล้วอ่ะเพิ่งเพิ่งได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบมันล้างหน้าสะอาดได้แบบในครั้งเดียวแล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่น้องซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยเขา confirm เลยว่าทำจากสมุนไพรเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเวลาใช้มันจะมีกลิ่นสมุนไพรอยู่ด้วยแล้วก็เฮ้ยมันโอเคอ่ะใช้แล้วแบบ เออมันสะอาดได้ในครั้งเดียวโดยที่แบบไม่ต้องล้างซ้ำสองสามครั้งค่ะแล้วก็ความสะอาดเนี่ยทำให้เราแบบไม่เป็นสิวก็มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Renest นะคะ อันนี้ของรุ่นน้องทำยุ้ยไม่ได้ขายนะบอกเลยนะไม่ได้ขายแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปตามข้อมูลที่อยู่ในโพสต์ได้เลย add ไลน์เข้าไปได้เลยนะคะตัวนี้มันจะเป็นฟองค่ะซึ่งโดยปกติยุ้ยจะไม่ใช้แบบผลิตภัณฑ์ที่แบบบีบออกมาแล้วเป็นฟองเพราะรู้สึกว่าแบบมันไม่สะอาดแต่ว่าอันนี้บอกเลยว่าพอบีบออกมาแล้วแบบพอใช้เข้าไปอ่ะครั้งเดียวบีบฟองแบบสองครั้งอ่ะแล้วก็ใช้ล้างหน้าครั้งเดียวบอกเลยว่าแบบสะอาดคือจับลงไปเนี่ยไม่ว่าจะตรงนี้ที่แบบเป็นน้ำมันพวกทีโซนเนี่ย เฮ้ยไม่มันเลยหน้าไม่มันแล้วแบบสะอาดมากเป็นผลิตภัณฑ์ที่บอกเลยว่าตั้งแต่เกิดมาอายุจะสี่สิบแล้วอะเพิ่งเคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ล้างหน้าแล้วสะอาดแบบสะอาดเอี่ยมมากๆแล้วก็มันไม่ได้มี มอยเจอไรเซอร์มาเกาะตามผิวแล้วก็ใช้แล้วมันไม่ได้แห้งแบบเวลาเราใช้สบู่ปกติเนี่ยผิวมันจะแห้งถูกไหมคะแต่อันเนี้ยมันไม่แห้งเลยนะคะ น้องเขาก็ให้โทนเนอร์มาด้วยปกติยุ้ยจะไม่ใช้โทนเนอร์ยุ้ยจะเป็นคนที่ล้างหน้าให้สะอาดอย่างเดียวแล้วก็ลงพวกให้ความชุ่มชื้นไม่ใช้พวกลดริ้วรอยไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นเลยเน้นเน้นความสะอาดนะคะแต่ว่าน้องเขาให้โทนเนอร์มาด้วยซึ่งใช้แล้วมันก็โอเคอะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยประทับใจตัว cleanser คือโฟมล้างหน้าตัวนี้มากกว่าซึ่งอยากจะบอกว่าล้างหน้าแล้วโคตรสะอาดแล้วก็ได้กลิ่นแบบสมุนไพรจริงๆอะค่ะก็เลยอยากจะมาแนะนำอันนี้ไม่ได้ขายไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้ค่ารีวิวแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆอะน้องซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยเขาเขาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาด้วยแบบด้วยใจของเขาจริงๆแล้วแบบมันดีจริงๆก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ไม่อยากเป็นสิวหรือใครที่เป็นสิวเขาจะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วยนะคะก็ลองไปใช้ดูแล้วกันนะคะติดต่อที่ เอ่อ Renest นะคะยุ้ยให้ Line แอดไว้แล้วข้างบนลองติดต่อน้องเข้าไปเนาะไม่ต้องบอกว่ามาจากดิษยาก็ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นคนรีวิวไม่ได้รับจ้างรีวิวไม่ได้ขายไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรทั้งสิ้นนะคะเพียงแต่ว่าใช้แล้วโคตรดี confirm ว่าล้างครั้งเดียวสะอาดเอี่ยมหน้าไม่เป็นสิวนะคะเพราะว่าปกติจะเน้นล้างหน้าให้สะอาดถ้าใครจะเน้นล้างหน้าให้สะอาดไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงแนะนำตัวนี้เลยครั้งเดียวสะอาดชัวร์ถ้าไม่สะอาด มาต่อยหน้าได้เลยนะคะก็วันนี้ก่อนออกไปปฏิบัติภารกิจก็ ใครก็ตามที่อยากจะแบบเน้นการล้างหน้าให้สะอาดด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรหรือใครที่เป็นคนแพ้ง่าย Renest นะคะลองติดต่อไปดูเนาะ at Renest นะคะโอเคขอบคุณนะคะทุกท่านที่มาติดตามก็ไม่ได้ข่าวโฆษณาไม่ได้ตัวแทนขายแต่อยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีๆโอเคนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ